แม้จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันทางการเมือง แต่สำหรับชาวตำบลท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชในตลาดท่าม้าแห่งนี้ ก็ยังเคารพในความเชื่อที่แตกต่างกัน ทำให้ทุกเช้ากลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาล และกลุ่มสนับสนุนกลุ่มประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศ ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือกปปส.ต่างฝ่ายต่างก็ติดตามข่าวสารในสื่อต่างๆที่ตัวเองชื่นชอบ แต่สถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันที่ยังคงมีความขัดแย้ง ทำให้ชาวบ้านหลายคนมองว่าทางออกที่ดีที่สุดขณะนี้ คือทั้งสองฝ่ายจะต้องหันหน้ามาพูดคุยกัน แทนการชิงดีชิงเด่นเพื่อเอาชนะโดยหวังผลประโยชน์ของตัวเอง ซึ่งไม่มีหลักประกันว่าชนะแล้วในวันนี้ อนาคตจะยังคงชนะได้ต่อไปหรือไม่ ตราบใดที่สังคมยังมีความขัดแย้ง
ตั้งแต่สร้างประเทศมาส่วนมากประเทศแตกก็เพราะคนไทยแตกความสามัคคีกัน อาจจะเป็นไปได้เพราะประวัติศาสตร์มันเคยเป็นปนันมา ก็สถานการณ์น่าเป็นห่วงอยู่ที่ว่าแกนนำ แกนนำต้องการเอาแบบไหนเพราะเมื่อคู่ชนอยู่ตามหลังมากๆก็มันมีการเริ่มเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าแกนนำยังมีความจิตสำนึกว่าตัวเองเป็นคนไทย หยุดทื่อในระบบพระมหากษัตริย์หยุดทื่อในระบบประชาธิปไตยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
ส่วนข้อเสนอให้มีการตั้งสภาประชาชนเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้ง สำหรับชาวบ้านที่นี่ยังคงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน บางคนเห็นว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด หากรัฐบาลยุบสภา แล้วตั้งสภาประชาชน ซึ่งถือเป็นการคืนอำนาจให้ประชาชนได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารประเทศ ขณะที่บางคนเห็นว่าการปกครองในรูปแบบปัจจุบันก็มีความเป็นธรรมเพียงพออยู่แล้ว แต่บุคคลหรือนักการเมืองต้องปฏิบัติตามกรอบของกฎหมาย
ปัจจุบันเนี่ยการเลือกตั้งมันเป็นแค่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 ใบเบิกทางให้กับนักการเมืองไปใช้อำนาจ มันไม่ใช่ทางออกที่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 ดีที่ประเทศไทย ไปลอกเลียนประเทศอื่นเข้ามาเนี่ยผมผมคิดว่าเราน่าจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ในการที่จะตั้งสภาประชาชนนี่นะครับ
มันไม่มีอะไรมารองรับได้หรอกสภาประชาชนนี่เอาอะไรมารองรับมาตั้งเพื่อคือถามว่าปฏิวัติไปในตัวเลยแต่ว่าคือเขาก็ประกาศชัดเจนว่าคือปฏิวัติประชาชนปฏิวัติครับแล้วก็มารางเม็ดแล้วเอาใครมาเป็นบรรทัดฐาน ไม่มี คือ ประชาธิปไตยคือมีการเลือกตั้งนะมีการเลือกตั้งแล้วก็เอาเสียงข้างมากกว่ากัน
แต่สิ่งที่ชาวบ้านหลายคนเป็นห่วงตรงกัน คือการเผชิญหน้าของกลุ่มที่คิดต่าง ที่อาจขยายวงกว้าง และอาจส่งผลให้ประเทศบอบช้ำไปมากกว่านี้ หลายคนจึงได้แต่คาดหวังว่าทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายที่คิดต่าง จะหาทางออกร่วมกันได้ โดยปราศจากความรุนแรง TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน